วันนี้นำเสนอเรื่องอะไรครับพี่ออส
เรื่องเกี่ยวกับคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือ Android ครับ
ครับผม
จะต้องรู้พื้นฐานเลยว่าหน้าตามเป็นยังไง หน้าตาของ
<laughs>
Android เนี่ยมันบางคนเนี่ยญาติรอบตัวใช้ iPhone หมดเลย
ฮะ
พอตัวเองไปซื้อมือถือมายี่ห้อหนึ่งไม่ใช่ iPhone
ครับ
แล้วพอไปถามญาติญาติก็บอกหน้าตาไม่เหมือนกัน
อ้าว
ไม่รู้จะบอกยังไง
โอ้โห
มีจริงๆนะแล้วก็คือตอนซื้อก็เหมือนกับเดินไปในห้าง
ใช่ไหมฮะ
แล้วรู้สึกว่าอยากซื้อมือถือสักเครื่องหนึ่ง
อ่า
แล้วพนักงานเขาตอบรับดี
ครับ
บอกค่อนข้างจะคล่องแคล่ว
ครับ
แล้วราคาโอเคด้วยก็เลยซื้อเลย
อืม
โดยไม่ได้ปรึกษาคนรอบข้าง
<laughs>
ปรากฏว่าหน้าตามันคล้ายกันแต่มันไม่เหมือนกัน
มันไม่เหมือนกัน
ใช่เลยวันนี้อยากจะอธิบายแบบ
ครับ
ง่ายๆก่อนว่า หน้าตาของโทรศัพท์ Android ส่วนใหญ่เนี่ยมีแอปอะไรบ้างที่ควรจะพอจะรู้แล้วรู้ว่าหน้าที่ของแอปบางตัวเนี่ยมันไว้ทำอะไรแต่จริงๆ
ครับผม
หลักการมันก็ใช้ได้ทั้ง Android ทั้ง iPhone นะ
นี่
มันจะคล้ายๆกันอ่ะลองไปดูที่หน้าตาของตัวหน้า
ครับผม
home หน้าแรกของตัวโทรศัพท์ Android ครับ
มาดูกันเลยครับนี่
ตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าปกติแล้วแต่ยี่ห้อแต่ละรุ่น background อะไรก็จะแตกต่างกันไปแต่
แต่ standard Android เนี่ยเปิดมาจะเป็นทรงนี้แหละ
ส่วนใหญ่ก็จะมี เวลามี search อยู่ข้างบนด้วยเห็นไหมครับ
ฮะ
จะมี search อยู่ข้างบนบาง Android บางเครื่องก็จะมีตัว weather หรือตัวอากาศ
ฮะ เราจะบอกเขาเลยไหมว่าไอ้ก้อนๆข้างบนเนี่ยมันเรียกว่าอะไร
ตัวก้อนไหนครับ ตัวก้อน search
ตัว search เนี่ยอย่างตัว search เนี่ยมันเป็นได้หลายรูปแบบนะมันไม่เป็น search ก็ได้มันเป็นอะไร
ครับ เป็น widget มันปรับเป็นอะไรก็ได้
เขาเรียกว่า widget
widget แต่ไม่รู้ภาษาไทย
widget เนี่ยเหมือนกับเป็นแบบเครื่องมือพิเศษ เครื่องมือพิเศษซึ่ง คุณสมบัติหนึ่งของ Android ก็คือคุณสามารถเอาไอ้เครื่องมือพิเศษเหล่านี้มาแปะใส่บนหน้าที่เรียกว่าหน้า home
ใช่
หรือหน้าจอหลักของโทรศัพท์มือถือได้
ใช่เพื่อเอาไปประยุกต์ใช้อย่างเช่นบางทีก็เป็นพยากรณ์อากาศนะ
ใช่ ใช่
บางทีเป็นพยากรณ์อากาศให้เรารู้ว่าในตอนนี้อากาศจะเป็นยังไง
ครับ
บางคนก็จะแปะตรงนี้ไว้ หรือบางคนใช้เป็น calendar หรือปฏิทิน
ฮะ
มาแปะอยู่ตรงหน้าแรกของตัวในโทรศัพท์เลยก็ได้
มันจะมีให้เลือกเยอะมาก widget
มีเยอะมาก
เราสามารถปรับแต่งเองได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับนะก็จะได้ทุกส่วนเลย
ครับ ระยะหลังๆมาเนี่ย iOS ก็เริ่มเลียนแบบนะให้มี widget ได้
<laughs> เริ่มใส่ได้แล้วใช่ไหม
โอ้โห Android มีเป็น10 ปี
ใช่ครับผม
แล้ววันที่ทิมคุกบอกว่าเรามี widget แล้วเนี่ยโอ้โหโดนอำครึ่งโลกอ่ะ
โอ้โห ใช่
นะฮะ
<laughs> แล้วก็มาถึงแอปตัวแรกที่ผมอยากจะพูดถึง
ครับ
ก็คืออย่างถ้าเป็นการลงแอปพลิเคชันเนี่ยเขาเรียกว่า Play Store ครับ
Play Store
Play Store เนี่ยที่ผมใช้เมาส์ชี้อยู่ท่านผู้ชมน่าจะพอเห็นนะครับ
ครับ
ตัว Play Store
เคยสังเกตไหมเวลาคนที่เขาสอนเรื่องการใช้ Android เดี๋ยวเราก็จะไปที่ App Store นะครับการไป App Store เนี่ยให้คลิก ไอคอนคำว่า Play Store เคยมีใครคำถามไหมครับว่า
มันคืออะไร
ทำไมถึง ไม่แล้วในเมื่อเราเรียกมันว่า App Store
อืม
แล้วทำไม Google ถึงไม่ใช้คำว่า Play ทำไมถึง Google ถึงไม่ใช้คำว่า App Store
มันคนละค่ายป่ะ
ไม่ฮะเพราะคำว่า App Store เนี่ยมันถูกจดสิทธิบัตรไว้
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อจริงๆ App Store มันคือ
แล้วคนที่จดสิทธิบัตรคำว่า App Store เนี่ย
อ่า
เขาเอาสิทธิบัตรเนี้ยไปยกให้สตีฟ จ็อบส์ซึ่งทำให้มี iPhone หรือว่า Apple เท่านั้นที่ใช้คำว่า App Store ได้
โอ้โห อ๋อจริงๆมันก็คือ
Google เลยต้องมาตั้งชื่อให้มันใกล้เคียงไงเป็น Play Store เห็นไหม
เป็น Play Store ตัวแอปแรกตัวนี้ก็คือตัว Play Store นะครับ
ครับ
หน้าที่ของตัวแอปตัวนี้ก็คือใช้เพื่อในการลงแอปพลิเคชันครับ
ครับผม
นะครับเนี่ยเวลา
มันก็คือ App Store แหละ
เป็น App Store นะครับ
แต่มันตั้งชื่อ App Store ไม่ได้มันเลยต้องเรียกว่า Play Store
ใช่ Play Store เนี่ยก็จะมีการมีโดยปกติเวลาที่เราเข้าแล้วเนี่ยมันจะมีตัวแอปต่างๆที่ได้รับความนิยมมากๆในช่วงเวลานั้น
ครับ น่า ไฮไลท์ไว้ให้ ครับ
ในเป็นไฮไลท์มันเลยว่าโอเคตอนนี้มีแอปอะไรที่นิยมที่เขาใช้กันสังเกตดูอย่าง
โอ้ของพี่ออนนี่มีแอปเป็นภาษาจีนด้วยอ่ะ
เออนั่นสิ
<laughs> อะไรอ่ะอันที่สองอ่ะ
มี ไม่รู้เหมือนกัน
ชื่อจีนจีนอ่ะ
ครับผม
TikTok โอเคนะ
TikTok เนี่ยเยอะ
อันบนสุดนี่อะไร CapCut อ๋อแสดงว่าพี่ออสช
CapCut นี่เป็นโปรแกรมตัดต่อ
อบโปรแกรมตัดต่อตัวนี้ CapCut
แปล ว่ามันคัดมาให้ตรงกับเราใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
อ๋อเหรอไอตัวใน
ใช่
Play Store หรือ App Store ก็แล้วแต่เวลา
มันดูพฤติกรรมเราไง
ดูพฤติกรรมว่าเรายังไงอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะแปลว่าผมค่อนข้างจะอยู่ในร่องในรอยใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> ตัดต่อวิดีโอนะ
<laughs> อ่า
มันก็จะมีให้เลือกแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะลงแอปตัวไหน
ครับ
บางทีเราก็อาจจะกดปุ่ม Search ข้างบนดูก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
ในช่อง Search ที่อยู่ข้างบนเนี่ยมันจะมีช่อง Search อยู่ที่เมาส์ผมชี้อยู่เนี่ย
อ่า
มันจะมีช่อง Search เนี่ยเราสามารถพิมพ์ชื่อแอปพลิเคชันที่เราต้องการจะลงได้
บางทีเราไปดูมาแล้วว่าเราเฮ้ยเราอยากได้แอปตัวนี้เราก็มาพิมพ์ชื่อเขาไปเลย
ครับผม
เพราะว่าบน App Store หรืออย่าง Play Store ของ Google เนี่ย
ครับ
มีแอปอยู่ประมาณ ล้านกว่าตัว
เยอะมาก
มีเป็นล้าน
ใช่เพราะฉะ
นะฮะมันเยอะมาก
ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็
ต้องค้นหาเอา
เราใช้การค้นหาเอาก็ใช้ลงได้ใช้ในการจัดการอะไรตรงนี้ก็ผมว่าก็โอเค
ครับ ครับ
อีกหน้าหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะจำเป็นต้องรู้สำหรับคนใช้ Android
ครับ
ก็คือหน้านี้ครับหน้า Setting ครับ
ว้าว
หน้า Setting เนี่ยคือหน้าที่สำหรับเราในการปรับจูนปรับค่าหรือต่อ
ครับ
และการเช็คว่าตัวโทรศัพท์มือถือ Android ของเราเนี่ยมัน พร้อมที่จะใช้งานยังไงแล้วก็จะต่อ Wi-Fi ตรงไหนหรือว่าพื้นที่เต็มหรือเปล่า
ความหมายตรงตัวเลย
คือ
Setting แปลว่าตั้งค่า
การตั้งค่าทั้งหมด
คุณจะตั้งค่าใดๆในเครื่องคุณมาที่ Setting
ใช่ครับผม
ครับ
ซึ่งตัว Setting เนี้ยมีประโยชน์มากนะครับในสำหรับคนที่ใช้
ครับ
Android เริ่มต้นเนี่ย
ครับ
อย่างผมเองอะผมก็มักจะไปดูใน about phone
อ่า
ข้างบนสุด ไอตัวข้างบนสุดเนี่ยก็จะบอกให้เรารู้ว่าโอเคโทรศัพท์ของเราเนี่ย
เป็นไงฮะ
รุ่นอะไรยี่ห้ออะไรสเปคอะไรแล้วก็จะบอกด้วยว่าบางรุ่นเนี่ยสามารถบอกได้ด้วยว่า
ครับ
space เหลือเท่าไหร่
ครับ
อะไรเงี้ยมันก็จะรวบรวมไว้หมดใน about phone นะครับซึ่งอย่างการต่อเวลาเราซื้อโทรศัพท์มา
ครับ
บางทีเราใส่ซิม พอเราใส่ซิมเข้ามาเสร็จปุ๊บเราอยากจะ ลองเซตค่าว่าโอเค
อืม
บางทีมันใส่ได้2ซิมก็สามารถกำหนดได้ด้วยครับ
ครับผม
ว่าเราจะให้ซิมไหนเน้นโทร
ครับ
ซิมไหนที่จะใช้เน้นเล่นอินเทอร์เน็ต
ครับ
เราก็สามารถมาเซตที่ตัวซิมการ์ดนี่ก็ได้นะครับตัวซิมการ์ดเนี่ย
อืม นี่ ครับ
ตัว
SIM card and Mobile Network
ใช่ครับมันก็จะคล้ายๆกัน
สังเกตไหมเขาจะจัดไอคอนแอปเนี่ยเรียงตามลำดับตามความสำคัญ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
About Phone เนี่ยคือความสำคัญสุดก็คือรายละเอียดข้อมูลจำเพาะของโทรศัพท์เครื่องนั้น
ครับผม
System App Updater อันนี้คือการอัปเดตซอฟต์แวร์ซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญอันดับ
ใช่ครับผม
2 Security Status อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญระดับ
ถูกต้อง
3 สังเกตไหมฮะเขาเรียง
ใช่ครับ
3 อันนี้ แล้วหลังจากนั้นจะลงมาเป็นหมวดหมู่ อย่างเช่น SIM Card and Mobile Network อันนี้คือการเชื่อมต่อทั้งหมด
การเชื่อมต่อ ใช่ครับผม
ของโทรศัพท์เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi Bluetooth นะฮะการปล่อย Portable Hotspot นะฮะ VPN ก็เป็นเรื่องของการตั้งค่า Network
ครับผม
Connection and Sharing ก็เป็นการตั้งค่า Network ทั้งสิ้น
ใช่ครับอย่างเช่นไอตัว
ครับ
Personal Hotspot เนี่ยตัวนี้ดีนะตัวนี้ไว้สำหรับที่เราใช้อินเทอร์เน็ตในมือถือของเราอะครับ
นี่ ใช่ ครับ
ใช้แชร์อินเทอร์เน็ตให้คนอื่น
นี่
โดยปล่อยเป็น Wi-Fi ครับ
ปล่อย Wi-Fi ของจากเครื่องมือถือเราให้คนอื่นได้ใช้
ใช่โดยใช้อินเทอร์เน็ตของซิมเรา
ใช่ครับ
ซึ่งเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวคงอธิบายและรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งก็ตัว
นี่ ครับ
Setting เนี่ยใช้เยอะใช้บ่อยมากในช่วงแรกๆ
ใช่ครับ
แต่หลังจากที่เซตเสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนใหญ่ก็จะลืมมันไป
ก็ไม่ต้องตั้งค่าอะไรแล้ว ก็ไม่ต้องเข้ามาแล้ว
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะลืมนะครับแต่ว่าหลักๆเนี่ยก็ประมาณนี้แหละตัวส่วนใหญ่สำหรับตัว
<laughs> ครับ
Setting นะครับ
ครับ
มาอีกแอปหนึ่งผมว่าหลายคนเคยใช้มาบ้าง
โอ้โห
Google Map เนี่ยเป็นแอปที่มีประโยชน์มากผมเชื่อว่าบางท่านอาจจะเคยเห็นลูกหลานใช้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
จริงๆไอแอปที่ใช้นำทางเนี่ยตัวเนี้ยตัว Google Map เนี่ยมันนอกจากนำทางแล้วเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างอื่นด้วยนะครับพี่หลาม
ครับ ครับผมครับ
มันสามารถที่จะหาร้านอาหารแถวๆบริเวณที่เรา
โอ้โห
อยู่ได้
ใช่
หาปั๊มน้ำมันก็ได้
หาที่พักรีสอร์ทโรงแรมสถานที่ท่องเที่ยว
ใช่ครับผม
หาได้หมดเลย
ใช่ครับตัวเนี้ยมีประโยชน์มากลองเข้าไปหาดูลองไปใช้ดูนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วสุดท้ายคืออีเมลแล้วกันนะครับ
น่า
ตัวอีเมลเนี่ยใช้ในการติดต่อสื่อสารหลักในการใช้ชีวิต Digital แน่นอน
นี่
ก็คือใช้ในการรับส่งอีเมลเป็นแอปที่จำเป็นต้องใช้และจำเป็นต้องรู้ว่ามันใช้ยังไง
ใช่
ก็ใช้งานง่ายลองไปศึกษาข้อมูลรายชื่อแอปพวกนี้
ครับ
มีมากมายในอินเทอร์เน็ตลองไปหาข้อมูลดูครับ
ครับผม ดีครับทั้งหมดนี้คือปังแน่แค่ทำตามนะครับวันนี้มาสอน basic การใช้หน้าจอการใช้
ใช่ครับ
setting ซึ่งเหล่านี้สำคัญหมดเลย
ถูกครับผม
นะครับ